สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันทิดาชาแนลนะคะ มาถึงอ่าบ้านพัก นะคะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วค่ะพี่น้องมาฮอดโกซุ้มแล้วนะจ้า โอ้เวทีใหญ่มากเอาแมงวันขึ้นหลายเถอะ ไม่เคยแม่นางเราทางขยะบ่ <laughs> ตอนนี้นะคะ ทีมงานของเราก็มาฮอดแล้วนะคะ หลายหลายหลายท่านนะคะกำลังนั่งจุ่มกันอยู่นี่นะคะพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> มาถึงกันแล้ว <laughs> น้องเนอร์มาถึงแล้วแคมมาถึงแล้วนะคะน้องเมย์ น้าหนิงจ้า นั่งโซเลกันอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> จุ่มแสงทอง
ไปใช้กับบ่ได้
ไปใส่มาได้
มองบ่เคยอยู่เคยไปเนาะ
ห้ามไป <laughs>
มุ่งบ้องไปว่าต่อไป
ย่านหลงทาง
เหรียญต้องพญาแหลมเหรียญก็พญาแหลมเลย
<laughs> พอแล้วแล้วนางเฮ็ดอัน
บังไป
บังไฟอยู่ข้างหลัง <laughs>
ที่เดียวไป
ไม่รู้ว่าสิเฮ็ดไปเล่นไสแต่ว่าอั่นเฮ็ดไปก่อนแล้วว่ะ เฮ็ดไปก่อน เตรียมของซ้อมแล้ว ไอ้หนุ่มก็มาฮอดแล้วนะคะ ไอ้หนุ่มนะคะกำลังประสานงานกัน ด้านนู้นก็เป็นอาจารย์นักดนตรีนะคะ กำลังขนตั้งเครื่องดนตรีเพื่อที่จะซ้อมนะคะ เมื่อกี้ทางทีมงานสาวน้อยเพิ่นซ้อมไปแล้วนะคะแต่วันนี้เพิ่นก็เลยยกเวทีให้เราพูดละยาวฮอดทุ่มสองทุ่มพุ่นน่ะแล้วว่า หรือทั้งคืน <laughs> นะคะ ตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะกำลังเปลี่ยนให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงซ้อม น้องเอ
ค่ะ
เป็นจังใดตื่นเต้นบ่
โอ้ก็ตื่นเต้นรู้ใจจนตึกตึก ก็ว่าเคยขึ้นเวทีแบบง่ายแบบนี้เราก็แสงสะลายกับที่เหลี่ยมตาแน่เขาบ่ชินคือพี่หมีเนาะ
แม่นบ่
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้วเนาะเออมาแต่ก่อน
ไฟสาดเข้าตาทะลุหัวใจเลยสั่นดึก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 เลยเอ้
เวลาเวลาเวลา
ย
เมื่อกี้ไปซ้อมโชว์มาแล้วเนาะไปซ้อมโชว์มาแล้วแต่ก็เป็นแบบ
จ้า เดี๋ยวมื้อทำไม
<laughs> มือเอาไม่มาเสร็จมือกับจะซ้อมใส่แบบ
ต้องซ้อมโชว์นะ
ใช่ซ้อมใส่โชว์นะมันจะได้รู้ว่าอีหยังจังไหนเนาะแต่ก็ทำเต็มที่ค่ะนะคะ
จ้า เต็มที่แล้วค่ะ
ฝาก เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะเบิ้งพีจินพนังกลมข้างหลัง
ฝากด้วยค่ะ อืม
<laughs> บอกกันทั้งโทรศัพท์เนี่ย
บอกกันนะเนาะเขาพิมพ์บอกกัน
สมัยนี้ เออสมัยนี้เขาบอกคุยกันต่อหน้าไหม
ตอนนี้เขาพิมพ์บอกกันอยู่พี่น้องตอนนี้เขาพิมพ์บอกกันอยู่
<laughs> แล้วนี่ก็พี่บอกกันนะคะ
อืม
อันทีมงานอาจารย์น้องติกอะเริ่มเก็บของมาแล้วนะคะเก็บของเดี๋ยวจะออกไปห้องพักน้องเอไปนอน
ค่ะ เอ่อบ้านบ้านท่าพระจ้ะ
ห้องเดียวกันวะเนี่ย บ้านท่าพระ
ขอนแก่นบ้านอีกหลังนึงเด้
เอาเต
บ้านหลังนึงของบอส
ไปไปนอนพุ่นเต
โอ้แต่พี่มีนอนแถวนี้มันบ่
แมน
อันเปิดอันรีสอร์ทไว้พวกพี่หมี
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่าเปิดไอ้ยกให้เลยห้องหนึ่งว่าเสร็จ <laughs> เหลือผู้ใดอยู่นี่เนี่ยสะ จานนักดนตรี
แล้วแต่สิอยู่แม่นแล้วแต่สิอยู่ถึง
แล้วแต่สิอยู่แต่ว่าเอพาบอดไปพูด
แม่นเราบ่ได้เข้าบ้านจังซี่เราสิไป
โอ้สิไป
เบิ่งบ้านนำ
ไปเบิ่งบ้านย่านน้ำท่วมบ้าน
แม่นค่ะ
อันแคทมีกับพูดแล้วไปซอยน้ำท่วมอยู่ค่ะพี่น้องมื้อพูดละค่อยสิมาไซนั่นไซจูด
จ้า สายจูสายจูนั่งแล่นขึ้นห้านรถแก๊ส
ไซจูดแมนแต่งสูตรแลคืนห่านโหลดนะคะจวดอย่างเดียวนะคะแคทมีอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังแรงใจกันนะคะมืออื่นแล้วมืออื่นแล้วนะคะ
จ้า
ตื่นเต้นเราโชว์ร่วมกับน้องเออีกแล้วนะคะพี่น้องฝากติดตามรับชมด้วยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศรอบๆค่ะ ตอนนี้ทีม ดนตรีเราลงแล้วนะคะอาจารย์แมวเพิ่มพลังอีกแล้วบ่
เติมพลังครับ
โอ้เปิดพลังแล้วอาจารย์แมวบอกว่าเล่นคีย์บอร์ดหลายยืนโยกหลายแล้วเสียเหงื่อหลาย
เพิ่มไขมันครับ
<laughs> ต้องเพิ่มไขมันนะคะต้องให้ความอบอุ่นกับร่างกายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้รถ เราก็จอด standby เก็บของขึ้นรถเข้าที่พักนะคะ ซันซาวชาแนลก็มานะคะพี่น้องคะไอ้นุ่มแล้วก็มีเสียงอยู่พุ่นนะคะทีมงานเรามาช่วยกันทุกคนเลยค่ะ แม่แอนแม่ปอกับมาเบิร์ดมือทีม costume จะมาน้ำกลนะคะเพราะว่าอ่าเพิ่นต้องเอาอุปกรณ์การแสดงมานำนะคะ
เย่อีนี่
โอ้ยเก็บของขึ้นรถค่ะพี่น้องเก็บของขึ้นรถเมื่อของพักพักผ่อนมื้อสาวมาใหม่นะคะ ตอนนั้นติก็พักผ่อนทำตามสันดานโอ้ตามอัธยาศัย <laughs> หัวเนื้อหัวมวลนะคะ โอ้ยเก็บของแล้ว ถามตุ้ยนุ้ยก่อน ตุ้ยนุ้ยตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม
พวกปานไหนครับ
ว่าปันใดแย่เพิ่นไปขึ้นเวทีกับโบดำมาแล้วนะเพิ่นชิน
เป็นพันเป็นนักร้องมืออาชีพเลย
เออ
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นออกงานอีเวนต์ดูนะเพิ่นเลยมาตื่น เพิ่นเลยมาตื่นปันใดนะคะ
เออ เบอร์ใหญ่ได้สมือนี่ เบอร์ตอง
เบอร์ต่อมาดิ
เบอร์ตอง
มวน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 ค่ะอันนี้พร้อมโชว์
เห็นว่าเขาทะลุอะไรเขาด่ามาอยู่ในคอมเมนต์อยู่บ่
เอากระซังเหลือ เอฟ ซี ห้องรถทั่วร์คันใหญ่เลย
ว่า ถ้ามั่นใจแล้วก็น่าจะเต็มที่แล้วเขาก็ต้องมั่นใจละ
อ่าใช่
พยายามเต็มที่แล้วครับพี่น้อง
ใช่
ด่ามาแล้วคนยังรู้จักหลาย
เออแม่น
ด่ามา
<laughs> มันทางสิหัวจักหลายเนาะ
กับความมั่นใจเขาสู้แล้วกัน
มั่นใจสู้ๆแสงทองฟินแลนด์
มั่นใจเต็มที่แล้วครับพี่น้อง
เคยให้ผมเหรอเนาะเมียผม
เอาให้กันเรื่องหยังคะนี่
สาเหตุว่าไม่ปัวเราบ่เอากระเป๋าให้ผมครับ
โอ้
เอฟ ซี เราได้เมียผม เอฟ ซี แม่ปัวเด้
เตี้ย เอฟ ซี แม่ปอเตี้ย
เมียเพิ่นซื้อกระเป๋ามาเนี่ยก็
เอ็นมากครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าอันฝากเงินไปกับอาจารย์ตัวเด้อค่ะเพิ่นว่าก็เลยมาถามอาจารย์ตัวว่าอาจารย์ตัวใส่เมียเจ้าคือว่าฝากเงินมาสิว่าฝากจังไดเอาน้ำข่อยคักๆนี่เพิ่นว่า
เอาน้ำผมเหรอเนาะ
รับผิดชอบเด้อรับผิดชอบเด้อ
กลับกลับบ้านไปไปให้ไอ้ผมเนี่ย
เอายางผ่านกล้องเนาะ
อ้ายพี่ปออย่าทำ
บ่ได้เด้เสียนาฬิกาไปเรือนหนึ่ง
<laughs>
ซื้อนาฬิกาอีกด้วยครับบัดนี้
เคลียร์กันเคลียร์กันให้มันแล้วเด้อ สวัสดีครับโอ้ย
รอบดึกหิวข้าว
ตื่นเต้นติ
หูบ่ได้ยินเลยครับ
<laughs> ฮือ
แบบซ้อมแบบจับจูดว่าเดี๋ยวเช็คฮอตมอนิเตอร์ อาญาศิลป์
ใส่ความสามารถเฉพาะตัว เป็นอีหยังหนู <laughs> แต่ละคนปวงไปแล้วปวงไปแล้ว <laughs> ปวงไปแล้วนะอันนี้ก็สิเตรียมตัวเข้าห้องพักคุณน่ะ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 โอ้ยมันสิได้ผัวมันสิได้เมียมันสิบ่ได้หยังเลยล่ะนี่ <laughs> ถูกไส้ข่อย อันนี้ก็หิวข้าว
มันไม่อยากไปนอนกินอย่างเดียว
สายแหลก
นั่นแหละ
สายแหลก
ข้าว
แหลกอย่างเดียว นี่เพิ่นกำลังซ้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิกลับห้องพักกันแล้วกำลังกินข้าวกินน้ำเก็บของเก็บข้าวเก็บของอย่างหลายอย่างหลายแนวนะคะ ไม่สายยังสิเข้ามาใหม่นะคะ ฝนก็ตกลิ้นนะคะพี่น้องฝนลิ้นเพิ่นอุ้ยดงเพิ่นใหญ่เนาะทางข้างเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้ว เฮ็ดแต่ทางเทิงเดี๋ยวเพิ่นกำลังเฮ็ดทางข้างอยู่ ยังไม่เสร็จ สายแหลกสายแหลกแหลกอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวจะกลับห้องพักแล้วค่ะพี่น้องคะพอกันมื้ออื่นเช้าเลยค่ะเด้อขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ มื้ออื่นพอกันไหมค่ะพี่น้องคะอหย่างมา
กินบ่พี่น้อง
ส่ง กินข้าวส่งสายรายการเดี๋ยว
ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอ้ยจับบ่ได้สอนยาก
เดี๋ยวมื้ออื่นพอกันไหมเด้อค่ะพี่น้องคะขออนุญาตเข้าห้องพักไป อาบน้ำพักผ่อนก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะพอกันใหม่มื้ออื่นจ้าพี่น้องคะขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ